เราจะพูดกันเสมอว่า เอ๊ะ อันนี้เราแค่อยาก หรือเราทำเพื่อให้ลูกค้าให้ร้านค้าเรารับรู้ ที่ผ่านมาเราก็จะพยายามบริหารแบบ customer centric ใช้ลูกค้าเป็นที่ตั้งว่าลูกค้าต้องการอะไร เอ๊ะเรายังขาดอะไรเราก็ฟังเสียงของลูกค้าด้วย แล้วเราก็พยายามมองว่าเออเรามีโอกาสอะไร อย่างที่เราคุยผ่านงานกิจกรรม ผ่านน้องๆ ทุก touch point เลย น้องๆ ที่เคาน์เตอร์ contact center รปภแม่บ้าน คือบางทีพอไปฟังเขาเราก็จะได้เห็น insight อะไรบางอย่าง ลูกค้าหาไม่เจอ อยากถามนั่นอยากถามนี่ เราก็จะปรับ directory ที่นำทางได้ ใช้ QR code สแกนแล้วก็นำทางได้ อย่างพวกบัตร member ต่างๆเราก็พยายามใช้ Line OA เข้ามาช่วย ที่จอดรถ ตอนนี้ก็ใช้เป็น touchless ต้องพยายามปรับปรุงอะไรไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทั้ง service ทั้งการดูแลร้านค้าการดูแลลูกค้า แล้วเราก็หยุดไม่ได้ เพราะไม่งั้นถ้าเราหยุดพัฒนา เท่ากับว่าเราถอยหลัง ถ้าเราอยู่ที่เดิมเท่ากับว่าเราถอยหลัง คือถ้าเป็นปรับปรุงกายภาพใหญ่ ๆ มันก็คงทำได้ไม่บ่อยก็อาจจะ5ปีที แต่เราอะไม่ได้ทำทั้งศูนย์พร้อมกัน เราก็จะทยอยทำทีละโซน ทีละโซน ไม่งั้นก็แต่ละปีเราก็จะต้องมีพัฒนา Facility อะไรไปเรื่อยๆ แล้วความที่เราอยู่มานาน ซ่อมตรงนี้เสร็จ เราปรับตรงนี้เสร็จเราก็ไปปรับโซนอื่นต่อ ก็ก่อนจะปรับวนรอบศูนย์ก็เดี๋ยววนกลับมาใหม่ แต่ฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ มันต้องเร็วขึ้น เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งบางอย่างลูกค้าก็เบื่อแล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยทำอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ได้ 3 ปี 5 ปี ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ปีเดียว